I will never smile for you, smile for you, smile for you, smile for you. I will never cry for you, cry for you, cry for you, cry.
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง WonderlandBenz เดี๋ยววันนี้นะคะเบนก็จะมาแต่งไปแล้วก็เล่าประสบการณ์ให้ฟังด้วย เป็นประสบการณ์การทำหน้าอกนะคะ เป็นการทำศัลยกรรมครั้งแรกของเบนนะ เดี๋ยวมาลงตัวนี้ก่อนเลยนะจ๊ะ ขออนุญาตใช้ปากเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเบนจะลงรองพื้นต่อเลยนะจ๊ะ เหมือนเดิมรองพื้นที่ใช้ Cathydoll Cathydoll ดูอยู่ เข้าได้นะคะ เรามาเล่าประสบการณ์กันเลยจ้ะทุกคน ก็คือตอนนั้นนะเบนอายุ 20 นี่แหละ แล้วคราวนี้เหตุการณ์ที่มันทำให้เบนแบบว่าต้องไปทำหน้าอก นั่นก็คือการไปคัดเลือกทหารค่ะ เพราะว่าตอนนั้นอายุ 20 จะเข้า 21 21 ก็ต้องไปคัดเลือกทหารใช่ป่ะ แล้วแบบไม่อยากผ่อนผันนะ ก็เลยตัดสินใจว่า ทำหน้าอกไปเลย เพื่อจะได้ ไม่ต้องไปแบบเป็นทหาร ตอนนั้นนะคะที่เบนอายุ 20 เนาะ เบนก็เรียนจบผู้ช่วยพยาบาลมา เบนก็ ไปทำงานอยู่แถวศรีราชา เป็นโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง เป็นโรงพยาบาลเอกชนนะคะ แล้วคราวนี้ มันก็จะเข้าอายุ 21 เนาะ ก็อย่างที่ว่าแหละ อายุ 21 ก็ต้องไปคัดเลือกทหารแบบชายไทยชายไลนะ แล้วเราอ่ะไม่อยากเป็นทหารอ่ะ ถ้าเป็นทหารอ่ะ ความคิดมันก็แค่คิดว่าทหารเนาะ ความคิดมันก็ต้องมาละ โอ้ฉันต้องฝึกหนักแน่นอนเลย แล้วก็แบบเวลาอาบน้ำอย่างเงี้ย ก็ต้องถอดหมดปะ ไม่เหลืออะไร เราก็อายด้วยปะ อายจุจู่ เพราะว่าเราไม่อยากมีจุจู่อ่ะ เราก็อาย ก็เลยตัดสินใจว่า ไหนๆก็ไหนๆละ ทำหน้าอกไปเลยค่ะ ตอนนั้นนะคะ เบนก็โทรหาปรึกษาพวกพี่ๆเขาที่เขาไปทำมา มีประสบการณ์มาก่อน แล้วก็ ขอเบอร์ คลินิกที่เราไปทำ เสร็จแล้วก็ไปทำจ้า คลินิกที่เบนไปทำนะคะ ก็คือโพลิคลินิก กระเทยสมัยนั้นเขาจะรู้กันเนาะ ทำกับหมอเทพจำได้เลย อยู่ที่ประตูน้ำนะคะ เยื้องๆกับโรงแรม อินทรา เยื้องกับโรงแรมอินทรา ตรงนั้นเลยจ้ะคน เราก็โทรไปนัดคิว ตอนนั้นก็โทรไปเนาะ เราก็อยู่แบบชลบุรี เราก็โทรไปนัดคิวกับคุณหมอก่อน ก็จะมีคนมา รับ คิวเรา เขาก็จะแบบบอกเราว่าต้องงดข้าวนะ เวลานั้นเวลานี้ แล้วก็นัด วันที่นัดผ่าตัดเบนจำได้เลยก็คือวันที่ 12 สิงหานะคะ ปี 56 ใช่ไหม ปี 56 ตอนนั้นก็ไปเลยจ้า หมอเขาก็จะบอกว่าให้งด พวกวิตามินเสริมอะไรพวกเนี้ย วิตามินกลูต้า ไม่ว่าจะเทคฮอร์โมนอะไรให้หยุดไปก่อน ประมาณ 7 วันก่อนที่จะไป ทำหน้าอก 7 วันหรือ 1 เดือนนี่แหละก่อนที่จะไปทำ เราก็ทำตามที่หมอบอก แล้วก็ได้วันนัดทำมาละ คุณหมอเขาก็ บอกให้เรางดน้ำงดอาหาร แล้วก็ไปแต่เช้าเลย ตอนนั้นนะคะ เบนก็นั่งรถตู้อะทุกคน รถตู้ตรงศรีราชา แถวโรบินสันน่ะ เบนก็นั่งรถตู้ไปนู่นไปลงอนุสาวรีย์ แล้วก็ ต่อแท็กซี่เข้าไปเนี่ย เข้าไปที่ประตูน้ำ เราก็ไม่เคยไปเนาะ ตอนนั้นก็แบบโด่งๆไปเลย ด้วยศรัทธาว่าอยากมีนม ก็เลยโด่งๆไปเลยจ้า บอกแท็กซี่ไปเลยว่าไปนี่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 คลินิกนี้ ก็ไปนะคะอันดับแรกเขาก็ให้เรา วางเงินมัดจำก่อน เสร็จแล้วก็ เขาก็ถามประวัติเรา มีโรคประจำตัวอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็สอบเขาก็ถามเรา เสร็จแล้วก็เข้าไปในห้อง ไปแล้วเขาก็จะให้เราถอดเสื้อออกนะจ๊ะอ๋อเวลาไปทำนะ เขาให้ใส่เสื้อแบบ เสื้อที่กระดุมมีกระดุมตรงกลางอ่ะ มันจะได้แบบถอดง่าย เขาก็ให้เราไปถ่ายรูปหน้าอกตอนที่แบบ ยังไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ย ถ่ายรูปเสร็จปุ๊บ คุณหมอก็จะเข้ามาดู คุณหมอเขาก็จะบอกว่า เราอ่ะจะใส่ได้ประมาณไหน หมอก็จะดูเนื้อหน้าอกเราอย่างเงี้ย ว่ามีเนื้อเยอะไหม จะใส่ได้เยอะแค่ไหน ตอนนั้นหมอบอกว่าใส่ได้เยอะสุดก็คือ 370 ซีซี แล้วตอนนั้นเราแบบ อุ๊ย ตายแล้วแบบ มีความแบบ 370 มันจะใหญ่เกินไปไหมนะเราก็เลยบอกหมอว่าขอเป็น 350 ได้ไหมคะถ้า 370 กว่ามันจะแบบจะใหญ่เกินไปอะไรอย่างเงี้ย คุณหมอก็บอกว่าได้ แล้วก็ลดลงมาเป็น 350 คุณหมอถ่ายรูปแล้วก็เอาสีเมจิกมาวาดตรงหน้าอกเราว่าจะทำยังไงมียังไงอะไรหมอตอนนั้นก็มีเนื้อนมนิดนึงเพราะว่าตอนนั้นเราก็กินยาแบบ ตอนนั้นไม่รู้เนาะยาคุม ยาพวกฮอร์โมนอะไรพวกนี้เราก็ take ยาเราก็ take ฮอร์โมนด้วยตอนนั้นก็เป็นอะไรนะโปกินอนโปลูตอน สองตัวนี้ค่ะ ก็จะฉีด สองตัวนี้พร้อมกัน ก็มีฉีดด้วยแล้วก็มีกินด้วยตอนนั้นเบนก็ไม่รู้เนาะเราไม่ได้ศึกษา กินพวกอะไรนะ ยาคุม ไดแอน หรือแอนนาไดแอน ยาคุมไดแอนก็กินมาตลอด กินจนแบบมีนมนิดนึง กุ๊กจุ๊กกระปุกนิดๆอะไรอย่างเงี้ยก็มีเนื้อนมออกมานิดนึง เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนเสื้อ ใส่แค่กางเกงในแล้วก็เสื้อคลุมของโรงพยาบาล จากนั้นเราก็ไปรอคุณหมออยู่ข้างบนนะคะไปอยู่ชั้น2รออยู่แบบ หน้าห้องผ่าตัดเลยจ้ารอคิว ก็จะมีกระเทยพากันไปเยอะมากผู้หญิงก็มีนะจ๊ะทั้งผู้หญิงทั้งกระเทยเนาะ สู่ พากันไปออยู่ห้องผ่าตัดเขาก็คุยกันค่ะ เธอทำหน้าอกไซส์อะไร ไซส์อะไรหรอไซส์อะไรบางคนเขาก็แบบเอาใหญ่ตุ้มเลยอย่างเงี้ย ตาม limit ที่หมอเขาบอกมาแล้วคราวเนี้ยเราเห็นเขาแบบ เต็ม step เต็ม max เลยอะใส่แบบใส่ซิลิโคนเต็ม max เลยเราก็เลยบอกว่า วี รู้แบบเนี้ยทำไมไม่เอาตามที่คุณหมอบอกเลยเนาะ เราก็รู้สึกเสียดายนิดๆเราก็เลยบอกเขาว่าบอกผู้ช่วยพยาบาลที่เขาช่วยคุณหมอนะบอกว่า เนี่ยค่ะไซส์อ่ะสามารถเปลี่ยนได้ไหมคะอยากเปลี่ยนเป็น370เหมือนเดิมตามที่คุณหมอเขาบอก คุณหมอแล้วคราวนี้พี่เขาก็บอกว่า งั้นเดี๋ยวถ้าคุณหมอเข้าห้องผ่าตัดมาก็เดี๋ยวแจ้งคุณหมอได้เลยนะคะเดี๋ยวแจ้งคุณหมอได้เลยแล้วก็รอคิวกระเทยก็เกี่ยงกันเข้าแบบเข้าห้องผ่าตัดเนาะ จากนั้นนะคะก็ถึงคิวเรา ไปที่ห้องเลยค่ะ ไปที่ห้องผ่าตัด ก็เข้าไปเขาก็เรียกชื่อ เขาก็จะทวนไซส์ของเรา ทวนไซส์เรียบร้อย เขาก็นอนเตียงแล้วก็อ้าแขนเนี่ยมัดแบบมัดแขนเราติดเหมือนไม้กางเขนน่ะ แล้วก็นอนบนเตียงนะ แล้วก็จะมีไม้ดาม เขาก็จะ รัดแขนเราไว้ แล้วก็แทงน้ำเกลือ นะคะ เรากำลังแบบสลึม เรากำลังนอนแล้วก็แกะเสื้อข้างบนนะคะ แล้วก็กางแขนเนาะ รอให้หมอแบบมาดูเพื่อจะผ่าตัด คราวนี้แหละค่ะ กำลังจะบอกหมอว่า หมอคะ หนูอยากได้แบบ เดิมอ่ะ เหมือนที่หมอบอก 370อะค่ะ ยังไม่ทันอะไรเลยค่ะ นอนปุ๊บ กางแขน เขาเจาะ เขาให้น้ำเกลือปุ๊บ เขายิงยาสลบมาเลย เราก็แบบยังไม่ได้พูด กำลังจะพูดกับคุณหมอแบบ ขอ 370 ไม่ได้พูดเลยค่ะ แล้วก็ไปเลย จากนั้นคุณหมอเขาก็ลงมือเลยค่ะ ใส่ที่เราได้ก็คือ 350 นะคะ 350 ซีซี รู้สึกแบบ เสียใจ เสียดาย แต่ 350 มันก็โอเคนะทุกคน มันก็แบบ ไม่น่าเกลียดอะ ตุ้มๆอยู่ถือว่าแบบ ก็สวยนะ สวยแหละ หน้าอกสวย จากนั้นทำเสร็จนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เบนก็มาอยู่ที่ห้องแบบพักฟื้น คุณหมอใช้เวลาทำไม่ถึง1ชั่วโมงทุกคน คุณหมอทำเร็วมาก เพราะว่าเคสข้างนอกอะประมาณ10กว่าคนนะทุกคน คุณหมอทำเร็วมากเลยนะ สัก40นาทีนี่แหละมั้ง เสร็จแล้วก็มาอยู่ห้องพักฟื้น จากนั้นเบนก็ฟื้นประมาณ ตอนนั้นไปเช้าเลยนะ คิวที่เบนได้ก็คือเบนทำตอน10โมง แล้วตอนที่มาอยู่ห้องพักฟื้นน่ะ ก็ประมาณ กี่โมงนะ น่าจะบ่ายโมงเกือบบ่ายสองนี่แหละ เบนฟื้นมานะ ฟื้นมาแล้วก็รู้สึกแบบ ตอนนั้นเราก็เอามือมาจับตรงหน้าอก อุ๊ย มันก็จะมีผ้าแบบผ้าพันไว้เนาะ เราก็รู้สึกแบบ อุ๊ย ตายแล้ว มีอะไรแล้วอ่ะ มีความแบบนูนๆตึงๆ ตอนนั้นไม่รู้สึกเจ็บนะคะทุกคน มันจะตึงๆ ตึงๆบริเวณหน้าอกอ่ะ ตึงมาก ตึงๆบริเวณหน้าอก จากนั้นเราฟื้นแล้วนะคะ ฟื้นจากยาสลบแล้วนะ เขาก็จะมาถามว่าไหวไหม เป็นยังไง อะไรยังไง แล้วตอนนั้นจะบอกว่าเมาค่ะทุกคน เมายาสลบ เมายาสลบมาก อ้วกแบบ อ้วกแต่ก็ไม่มีอะไรนะ มีแต่น้ำลายออกมาทุกคน มันเมายาสลบ จากนั้นนะคะทำเสร็จนะคะ เบนไม่ได้แอดมิดไม่ได้อะไรเลยนะคะทำเสร็จแล้วก็กลับชลบุรีเลยทุกคน กลับชลบุรีแล้วก็นั่งรถตู้เหมือนเดิมค่ะ นั่งแท็กซี่ไปลง นั่งแท็กซี่ไปลง อนุสาวรีย์แล้วก็ต่อจากรถตู้ก็จะมีถุงหิ้วอันหนึ่งนะ ถุงหิ้วแบบ จะอ้วกอ่ะ มันต้องอ้วกอ่ะ มันเมามาก เมาแบบไม่ไหว เหมือนเมารถเมาเรือแต่เมาหนักมากทุกคน อยู่บนแท็กซี่ก็แบบ อย่างเงี้ยไปด้วย แล้วก็เอาถุงหิ้วไปด้วย แล้วก็มีเพื่อนแบบ เพื่อนที่ไปทำหน้าอกด้วยกันนะคะ เราก็เจอกันที่นั่น แต่ดีนะ เพื่อนเขาอยู่ใกล้ๆ เพื่อนเขาอยู่แถวถนนรางน้ำอะไรอย่างเงี้ย แต่เราอะมาไกลเลยจากชลบุรี นั่นแหละ ก็ถือถุงอ้วกอันนึง แต่ก็ไม่มีอ้วกหรอก เพื่อนก็ถือถุงอ้วกไปด้วย ก็ไป พากันไปนั่งรถแท็กซี่โบกแล้วก็ไปด้วยกัน เพื่อนลงปุ๊บ เราก็ไปต่อที่อนุสาวรีย์ ไปลงที่อนุสาวรีย์ เพื่อจะไปขึ้น รถตู้กลับชลบุรี จากนั้นนะคะ ก็เดินหารถตู้ค่ะทุกคนแบบ ทุลักทุเลมาก มันทรมานมาก ไม่ได้ทรมานที่ว่าเจ็บหน้าอกอะไรนะคะ ทรมานอ้วกค่ะทุกคน มันแบบ มันเวียนหัว มันแบบ ไม่รู้จะบรรยายยังไง ไปถึงรถตู้แล้วก็นั่งรถตู้ไปนะคะ นั่งรถตู้ไปแล้วก็ไปนั่งแบบหลังๆอย่างเงี้ย แล้วก็อ้วกตลอดทางอ่ะ ไปจนถึงชลบุรี ไปจนถึงชลบุรี ตอนนั้นก็มีแฟนอยู่เนาะ แล้วคราวนี้แฟนก็ มารับแล้วก็กลับไปอยู่ที่ห้อง ตอนนั้นเราลางานที่โรงพยาบาลที่เราทำอยู่อะ ลาประมาณอาทิตย์หนึ่ง ลาอาทิตย์หนึ่ง หมอเขาก็จะให้ยาแก้ปวด ยาแก้อักเสบไปอย่างเงี้ย แล้วก็ กินยาแล้วก็นอน กินได้แต่โจ๊ก ยกแขนอย่างนี้ไม่ได้นะทุกคน ยกอ้าแขนอย่างนี้ไม่ได้เลย ยกแขนสูงก็ไม่ได้ เพราะว่าแบบ มันมีไหมเย็บอยู่เนาะ มันก็จะตึงๆตรงแบบ ตรงใต้รักแร้อะไรอย่างเงี้ย ถามว่าเจ็บไหม มันไม่เจ็บนะ แต่ว่ามันจะรู้สึกว่าตึง ตึงหน้าอกเหมือนกับเอาอะไรมายัดไว้อะ มันตึงมากเลยนะทุกคน แล้วก็รักษาตัวอยู่อย่างนั้นเลยค่ะ ไม่ได้อาบน้ำเลยนะทุกคน เพราะว่า ไม่มีแรงลุกไป ก็จะเช็ดตัวเอา แล้วก็แบบ กินยาล้างหน้าอะไรแบบเนี้ย พอครบ แล้วคุณหมอเขาบอกว่าห้ามให้แผลโดนน้ำด้วย ก็เช็ดตัวเอา อาทิตย์หนึ่งครบอาทิตย์แล้วอย่างเงี้ย แล้วก็ไปค่ะ ไปดูแผล ไปตัดไหม ไหมคุณหมอเขาบอกว่าคุณหมอเย็บให้2ชั้น คุณหมอเขาก็จะ อะไรนะ ตัดชั้นแรกให้ก่อน ตัดแล้ว คุณหมอเขาก็จะดูแผลว่าเป็นยังไงบ้าง อะไรยังไงบ้าง แค่นี้แหละทุกคน ไปตัดไหม นั่งรถจากชลบุรี ไปตัดไหม เสร็จแล้วก็กลับมาถึง แล้วอีกอาทิตย์หนึ่งคุณหมอเขาก็จะนัดไปตัดไหมรอบที่2 แล้วก็ ฉีดยาที่มันไม่ให้เป็นแผลเป็นอ่ะ ฉีดคีลอยอ่ะ คีลอย ขี้หลอยปะ ที่แผลเป็นอ่ะ ก็ไปนัดไปฉีดยา ตัดไหมรอบนี้ก็โอเคยกแขนได้ แต่ความตึงมันก็ยังอยู่นะทุกคน ตึงๆ กลับมาชลบุรีเสร็จแล้วนะคะ ก็ ตอนนั้นเบนก็ไปทำงานแล้วนะคะ แต่ยกของหนักยังไม่ได้ คุณหมอเขาไม่ให้ยกของหนัก ประมาณ เดือนถึง ประมาณ3เดือนนี่แหละมั้ง นี่แหละ แล้วก็ไปไปกลับกลับ คราวนี้หมอก็นัด follow แบบ ถี่ขึ้น อ๋อ ห่างไปหน่อยก็ จากอาทิตย์หนึ่งก็เป็นเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เดือนหนึ่งก็ไปให้หมอดู หมอเขาก็จะสอนวิธีการนวดอย่างนี้นะจ๊ะ นวดนวดนวดอย่างนี้นะ ไม่ให้มันเป็นพังผืด กลับมาแล้วก็มานวด นวดแบบตอนนั้นก็ไม่เจ็บไม่อะไรนะ หายเจ็บหายตึง หายละ รู้สึกภูมิใจแบบในนมของตัวเองในความในน่ารักตะมุตะมิส่องกระจกอยู่นั่นแหละ ส่องดูแบบ ฉันมีแล้วนะ ฉันมีแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย จากนั้นนะคะ วันที่เรารอคอยก็มาถึงค่ะ อายุ 21 ปี เราต้องไปคัดเลือกทหารทุกคน ทีนี้ก็แบบ เกาะอกไปเลยจ้า โชว์ไปเลยให้รู้ว่ามี จากนั้นเขาก็จะแยกเราไปไว้อีกกลุ่มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วเขาก็จะมีหมอของทหารเนาะ เขาก็จะเข้ามาตรวจเรา พาเราเข้าไปในห้องแล้วก็ไปตรวจก็คือถอดเสื้อออกเลยจ้ะแม่ เห็นหน้าอกเลย เขาน่าจะกลัวเราแบบเธอยัดอะไรมาหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย เราก็เข้าไปแล้วก็ ถามถามถาม แล้วก็ถอดเสื้อ ให้เห็นนม ถามว่าอายไหม มันเป็นสิ่งที่ฉันต้องการน่ะ ฉันภูมิใจ เขาก็ให้ใบ เขาก็ออกใบให้ว่าเป็นบุคคลประเภทที่ 2 หรือที่ 3 นี่แหละ หน้าอกผิดรูปอะไรอย่างเงี้ยแหละ เขาออกใบมาให้นะ เรียบร้อย มันก็จบลงค่ะทุกคน กับการที่แบบทำนมเพื่อไปคัดเลือกทหาร
Smile for you, smile for you, smile for you. Yeah. I will never cry for you, cry for you, cry for you, cry for you. Oh yeah, oh yeah. Why do you expect me to when I'm over you? Can't you tell by the look on my face that I will never smile for you, smile for you, smile for you, smile for you? Yeah. I will never
เรียบร้อยค่ะกับการแต่งไปแล้วก็เล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการทำศัลยกรรมหน้าอกนะจ๊ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ถ้าอยากฟังเรื่องไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ แล้วเบนจะมา เล่าให้ฟังนะ พอดีเบนนึกได้นะคะ ว่ามีบัตรที่เราแบบไปทำหน้าอกกับ คลินิกโพลิคลินิกที่ ประตูน้ำโพลิคลินิก นี่เลย เบนจะมาให้ดู เก่ามาก นี่เลยคน นี่ก็จะเป็นบัตรนัดเนาะ บัตรนัดที่เราไปทำหน้าอก คุณหมอก็จะนัดแต่ละสัปดาห์ว่าไปทำอะไรบ้าง ข้างหลังเนี่ยเขาก็จะเขียนไว้ แบบนี้ ก็จะเขียนว่าตัดไหมวันไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัดไหมนัดมาตรวจอย่างเงี้ย นี่เลย ตั้งแต่ปี 56 ตอนนี้ก็ 10 ปีแล้วเนาะ ตอนนั้นอายุ 20 ตอนนี้ 30 ก็ 10 ปีได้ละ นี่เลยก็เป็นแบบนี้ ไม่รู้ว่าคลินิกตอนนี้คลินิกคุณหมอเขายังเปิดให้บริการอยู่หรือเปล่า แต่ว่าคุณหมอเทพเขาทำดีมากเลยทุกคน ตอนนี้ก็ไม่มีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องพังผืดหรือมีปัญหาอะไรก็ปกติหมดเลยทุกคน นมดีด้วย นมสวย ละมุนตุน ตอนนั้นก็จะมีสาวประเภท2เนาะไปทำกันเยอะมากทุกคน แล้วก็หมอเทพที่โพลีคลินิกประตูน้ำเนาะเขาก็เป็นอาจารย์หมอด้วย เพราะฉะนั้นเบนก็ถือว่าหาข้อมูลได้ดีก่อนที่จะมาทำ การทำศัลยกรรมอะไรครั้งหนึ่งเนี่ย เราต้องศึกษาให้มันดีๆนะคะว่า เพราะว่ามันต้องอยู่กับเราตลอดไปเนาะ ถ้ามันมีปัญหาปุ๊บก็ นี่แหละลำบากแก้อีก แก้ก็ต้องเพิ่มเงินไปอีก ตอนนั้นที่เบนทำนะคะ ก็อยู่ที่ ประมาณ 45,000 บาทนะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ถือว่าไม่แพง ถ้าเทียบจากที่อื่นนะ ไม่แพงแล้วก็ดีด้วย ก็เลยเลือกที่นี่ค่ะ โพลีคลินิก สำหรับใครที่เคยทำกับคุณหมอเทพเนาะที่ประตูน้ำโพลีคลินิกนะคะ ช่วยคอมเมนต์ได้เลยนะคะว่า มีประสบการณ์ในการทำศัลยกรรมหน้าอกหรือว่าส่วนอื่นๆยังไงบ้างนะจ๊ะ แล้วใครที่อยู่แถวกรุงเทพนะคะ ถ้าได้ผ่านแถวประตูน้ำผ่านแถวโรงแรมอินทราเนาะ ก็ช่วยมาคอมเมนต์บอกด้วยนะว่าตอนนี้คลินิกคุณหมอยังเปิดอยู่หรือเปล่านะจ๊ะ แต่ต้องยกนิ้วให้เลยว่าคุณหมอทำดีมาก ชอบค่ะ ขอบคุณมากเลยหมอเทพ และอีกอย่างนะคะ ต้องขอบคุณคุณแม่ด้วยค่ะ ที่คอย support ลูกสาวคนนี้นะจ๊ะ ขอบคุณมากเลยแม่ เดี๋ยวหนูจะตั้งใจทำงานหาเงิน แล้วก็เอามาคืนให้แม่ให้หมดเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ EP นี้เนาะ ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะทุกคน แล้ว EP หน้าก็จะมาอัปเดตใหม่ว่าเบนซ์จะมาแต่งหน้าแนวไหน แล้วก็จะมา เล่าประสบการณ์อะไรให้ฟังอีก หรืออยากฟังประสบการณ์อะไรของเบนซ์นะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะ สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง WonderlandBenz ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะ เพราะว่าเวลาคลิปเบนมาใหม่ก็จะแจ้งเตือนที่โทรศัพท์นะจ๊ะ อย่าลืมนะทุกคน ฝากคลิปด้วยนะ ช่วงนี้ยอดวิวตกต่ำมากเลย ฝากด้วยนะทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่คอย support เบนมาโดยตลอดนะจ๊ะ ขอบคุณมากเลย ขอบคุณ FC ทุกคนเลยนะสำหรับ EP นี้ไปก่อนนะ แล้ว EP หน้ามาดูกันใหม่นะคะว่าเบนจะแต่งหน้าสไตล์ไหนลุคไหน แล้วก็มีประสบการณ์อะไรมาเล่าให้ฟังอีกครั้งนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย
I will never smile for you, smile for you, smile for you, smile for you. I will never smile for you. I will never smile for you. You made your bed, now lie in it, baby. Rest your head, let it dream about me. 'Cause I'm fed, fed up with you crazy. I will never smile for you, smile for you, smile for you, smile for you. Yeah.